กำลังลอยเข้าไปครับ ช่อน โอ้โดนบ่ ไม่ยิงครับ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ฟังไงก็ดีครับ ดูเลยครับ น้ำแห้งครับ ปลา สูง หักแท้ เสือก ไปใส่น้องเสือก ครับสวัสดีครับผม พอกันสิ่งเคช่องไทบ้านกล้วยครับ นี่ก็มาหมายคล้องนี่แหละครับ ขึ้นแพข้ามน้ำไปยิงฝั่งพุ่นละ เอานี่แหละครับผม ดูปลานิลเลาะฝั่งครับ เป็นฝูงเลยครับ อาทิตย์ที่แล้ว ผมได้4 ตัวครับปลาช่อนไม้นี่ครับผม2 อาทิตย์ที่แล้วครับ นี่นะครับตอนยังบ่ใส่แว่นนะครับ ตัวปลาครับยังบ่ใส่แว่นเลยครับนี่ เดี๋ยวผมใส่แว่นให้ดูครับ ครับ ประมาณนี้ครับใส่แว่นนะครับ ปลาลอยออกไปซ้ำบ่เห็น ตัวใหม่เข้ามา มาแล้วครับผมปลาช่อน ลึกครับ โดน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 ครับผมดึงลากสายแล้วครับท่านผู้ชม ลากสายแล้ว ลอยเข้ามาครับเมื่อกี้นี้ เสียบหน้าไม้ก่อนครับ เดี๋ยวเหยียบ <laughs> เหยียบเป็นเจ๊งในงานเข้า ใช้ประมาณน่าจะโลครับ น่าจะโลอยู่ครับ ละนี่ละ โอ้ขุ่นแล้วน้ำขุ่นแล้วครับผม โอ้ดอกแรกเลยครับนี่ กล้องอาจจะบ่เห็นครับ ลากขึ้นมาเลยครับ มาแล้วครับผมโอ้ ไปทางไหนล่ะ ไปทางนี้ครับ ใหญ่ครับครั้งนี้ พอดีเอากระสอบมาเมื่อนี้ นี่ครับครับผม ท่านผู้ชม โอ้เข้าไตท้องหน่อยเดียวครับ ดูครับตัวปลาครับ ตัวน่าจะโลครับ ลูกแขนผมก็ตัวปลา นี่ โอเคครับแต้มแรกแห้งมาเลยครับผม สวยงามเลย น่าจะโลครับ นี่แต่ก็โลครับรุ่นนี้ สวยงามเลย ดูหัวครับ โอ้ แต้มแรกแหกมาแล้ว ครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมบัดนี้ผมจะขยับขึ้นต้นในนี้ดูครับ นั่งโดนแล้วครับผม ปลาก็เห็นแค่แต่จุดนี้ครับบริเวณนี้ก็ขึ้นต้นนี้ก็จะน่าจะเห็น มุมกว้างหลายครับปลามีสิทธิ์ได้ยิงหลายกว่ากันครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นต้นนี้แล้วครับ ครับผมปลานิลครับผม <coughs> เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ขึ้นมา ฟูงครับ เยอะอยู่ครับ อยู่ หมูยิงครับ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ฟังก็ดีครับ ดูด้วยครับ น้ำแห้งครับ ปลา ฟูงมีฟูงอยู่ครับ กำลังลอย โอ้โดนบ่ เชือกก็อยู่คือเก่าอยู่บ่ จะโดนบ่ โอ้บ่โดนเนี่ย โอ้บ่โดนดี ครับผม นี่ก็มา2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับผม สวยมาแดดฮ้อนป่าก็บ่อยากเข้าแล้วครับ หมู่ไปลีอยู่ใต้ผักตบผูครับ ปลาใหญ่ ผมก็จะยิงเอาปลานิลจักตัวผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ นะครับปลานิล ลอยรัวๆรัวๆอยู่ ก็สิยิงมันออกไปได้เพิ่นสลาดขนาดเลย ตัวใกล้นี่ก็มีตัวน้อยตัวน้อย ยิงตัวอัพๆให้ใครไง โดนบ่ ยิงจวดลงเมื่อกี้นี่ โดนครับผม โดนแท้ๆครับ เอาไปป่าพกตบแล้ว หลายอยู่ครับปลานิลแต่ผมบ่ยิงครับ ยิงเอาจากตัวผมก็จะกลับแล้วครับผม พอได้เป็นกับข้าวเที่ยงครับ ในตัวนี้ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับเด้อ เป็นอย่างไรผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ ตัวปลาก็ดีครับ ปลายังไม่ขึ้น โอ้ติดกิ่งนี้ ดึงเลยครับ เชือกเกาะกับถุงอยู่ครับ ลูกดอกเกาะถุงอยู่ โอ้ผมจะ ลงไปพ่นข้างล่างนะครับเด้อนี่ครับตัวปลาครับ เกาะติดแล้วครับ โอเคครับ2 แต้มครับพอดีเป็นกับข้าวเที่ยง ครับผมใส่ปลา เกือบครึ่งโลอยู่ครับผม2 แต้มครับ ครับนะครับบาทนี่ ได้เวลาละ ปลา ช่อนหนึ่ง มีหนึ่ง โลอยู่ครับโลอัพครับปลาช่อนตัวนี้ใหญ่ครับครับ หมดที่ขึ้นละหมดไตละ ยังบ่ตายแล้วครับ โอเคครับผม